เฮ็ดอีหยังนี่ เบิ่งเจ้าอย่ามาทางนี้ฮะ
อู้
อู้ยบักงามเลยเฮ็ดละงู
เห็ดละโงกตัวนี้หาคูมัน
อือหาหมู
เอานี่ข่อยเห็นคูแล้ว นี่
นี่
<laughs>
เออแมนแมน
เออ
บ่แมนนั่นเห็ดตะไคร้ยาย
ตีโอ้ยเห็ดตะไคร้สิเจ้าหาคูมันเลยบาดนี่นั่น
คือสิมีดอกเดียว
เห็นบ่ไอ้เห็นบ่
นี่นี่นี่
แม่นบ่เอาเอาส่วนส่วนลงเล็กๆ
เฮ็ดหยังบุเฮ็ดหยัง
โอ้ยเห็ดตะเห็ดละโงกตัวนี้
โอ้
ได้ไข่มันพร้อม
อืม
มันก็เป็นไข่
เอามันอยู่ข้างนอกดิเนาะเห็ดเนี่ย
อืม
นั่นล่ะไข่เห็ดละโงกนี่
อืมอู้ได้ไข่เลย เห็ดแดง อู้ คันพ่อเห็ดปวกจังซี่คือสิดีเนาะนี่เนาะ นี่แสดงว่าเป็นเห็ดดินนี่ อยู่นี่ เอาเห็ดตะไคร้ตัวนี้เห็นบ่นี่ ตะไคร้ขาว มาเป็นคูเลย เห็ดแดง ได้เป็นคูอีกแล้ว ปลายูค่าปลายูค่าก็ต้องมีเห็ดเผิงขม นี่ ได้ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดใหญ่ เจ้าเห็นบ่ว่าหันคือ มันเห็ดอีหยัง โอ้เห็ดเผิงยักษ์ บ่อยแต่ว่าพ่อเห็ดละโงกอีหลีตัวนี้ นี่ นี่ อืม ได้อีกแล้วเห็ดละโงก ถึงทางบ่นี่ ฮะ หากลับหาทางกลับบ้านบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอา ได้บ่ก็เห็ดตะไคร้เห็ดละโงก
ได้ได้เฮ็ดปวกได้เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่
เห็ดตะไคร้กับโอเห็ดละโงกกับพ่อดอกเดียวว่าติ
อืม
เอาเห็ดปวกก็ได้เห็ดปวกเฒ่าดอกเดียว
อืม
นี่มักลำคอบนี่นี่ นี่ยังก็ได้ดอกเดียวมาหาหมู่มันแหม สิแม่น เอาบ่ได้ดอกเขี้ยใหม่หลาย ถ้าขันเอาอยู่นี่พี่พี่ไม่นั่งอีกดอกหนึ่ง นี่พื้นไข่มันอยู่นี่
อืมหาเบิ่ง
เออ อืม อันนี้ได้เป็นครูอยู่ นี่ ได้หลายอยู่เด้อเอาไปเอามาพี่น้องเอ้ย ไปหอดผักติ้ว นี่เห็ดตะไคร้งามๆนี่ นี่เอาไปปิ้ง ปิ้งกัน ป่นพี่น้อง มันเห็ดตะไคร้ นี่หอมหอม หอมหอมเลย นี่เห็ดเผิง ดอกงามๆพี่น้อง นี่ มันเห็ดเผิงนี่เห็ดอย่างนี้ งามงาม อีกหนึ่งดอก ก่อนที่กลับบ้าน ตอนนี้มาเพิ่มอีกครับ สามตา ตา เออ หวานหวาน เนี่ยได้บ่